ครับวันนี้นะครับก็จะมีคำถามฝากไปถึงรัฐบาลนะครับที่จะทำนโยบาย แจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับว่าท่านนะครับจะ ป้องกันนะครับสินค้าราคาขึ้นได้อย่างไรนะครับข้อที่2นะครับเมื่อมีการแจกเงินไปแล้วแล้วก็หมดโปรโมชั่นประชาชนจ่ายเงิน 10,000 บาทหมดไปแล้วแล้วก็หมดช่วงแล้วเวลาที่จะจ่ายเงินดิจิตอล 10,000 บาทไปแล้วนะครับเนาะ สินค้าจะลงหรือไม่ ถ้าสินค้าไม่ลงถูกไหมครับประชาชนจะเอาเงินที่ไหนนะครับหลังจากหมดเงิน 10,000 บาทไปแล้วหมดช่วงโปรโมชั่น6เดือนแรกไปแล้วเนี่ยประชาชนจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อสินค้าราคาที่มันขึ้นไปแล้วนะครับนะ มันไม่มีทางที่จะลงถูกไหมครับถ้ารัฐบาลไม่ควบคุมหรือ ไม่ทำการป้องกันปัญหานี้นะครับแทนที่นโยบายนี้โอเคเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จริงของประเทศแต่นโยบายนี้ครับก็จะไปทำร้ายประชาชนคนที่ในรากหญ้าที่เขายัง เศรษฐกิจฟื้นจริงแต่ตัวเขาเองยังเป็นคนมีรายได้น้อยอยู่แต่เขาจะต้องแบกภาระในการมาซื้อสินค้าราคาที่มันแพงขึ้น นะครับก็ขอให้รัฐบาลคิดดูแทนที่มันจะเป็นรัฐบาลช่วยเป็นนโยบายช่วยชาติช่วยแผ่นดินแต่มันจะต้องไม่ทำร้ายประชาชนแต่ถ้ารัฐบาลไม่ได้คิดนะครับในแก้ปัญหาเรื่องของราคาสินค้าไว้เนี่ยนะครับหรือควบคุมสินค้าให้มันถูกต้องนะครับไม่ให้มันขึ้นตลอดไปเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นนโยบายที่ทำร้ายประชาชนแทนที่จะช่วยประเทศชาติ สวัสดีครับ